จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยเอ็ดรูป ปล่อยนกปล่อยปลาสรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยเอ็ดรูป ปล่อยนกปล่อยปลา สรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ บึงพระลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เพื่อส่งเสริมสืบสานเทศกาลงานประเพณี และศิลปวัฒนธรรม การแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โดยมีพระพรหมวชิระโสพล เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร พระสงฆ์ร้อยเอ็ดรูป ปล่อยนกปล่อยปลา สรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และต้องห่างไกลโควิด สิบเก้า เนื่องจากจังหวัดร้อยเอ็ดยังอยู่ในสถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า จึงรณรงค์ให้ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมใส่หน้ากากอนามัยยึดหลัก ดี เอ็ม เอส ที ที อย่างเคร่งครัด อยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ถือหลักรักสะอาด ปราศจากแออัด เคร่งครัดไทยชนะ และหมอชนะ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน